พี่ปอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเนี่ยไทย สบายแล้วบอก
ไปแล้วเรียบร้อย
ลูกเต้ากูว่าท่านให้ลงรถอยู่
นี่
หนูนอนระดับร้อยเลยตอนนี้
มอแมน พาด้านั่นแต่งหน้า
ฮะ
ถ้าแต่งตัว
อ่า
เอาเป็นพี่พี่มอพี่ยังบอกเข้าไปบ่
เออกูจำดากกูไวๆกูก็เห็น
ทาสองคนนี่
บ่
กูเปียกอีแค่บ่ทันลงจากรถอยู่เขานี่กูจนยางได้อ้อมไปหอดสุดแล้ว
ง่ายจะสุดแล้ว มันไม่แต่ว่า
อินโดจีนนี่นะนี่บ่
ฮะ
อินโดจีนตรงตรงไปอีกแม่นบ่ ตลาดอินโดจีนน่ะ
นี่นี่เด้
นี่บ่
ยางรถไปนี่
ซั่นเด้อ
กำลังว่าสิพากันไปนอน
แม่น
บ่ไหว
นี่ก็ว่าไปนอนตัว
พี่ออมแอมกับพี่ไฟ
จากนี้ไปงานไกลบ่
ยี่สิบกว่ากิโล
นี่บ้านแม่ห้ามที่อยู่
ผมมาถึงยี่สิบดอก
บ้านบ้านแม่ห้ามบ้านแม่มูพี่
ประมาณสิบสองสิบสามกิโลก็ฮอดแล้ว
อะไร อ้าวแม่นั่งใส่สุดไทยมาไทย
ติดลิขสิทธิ์บ่นี่ ฮะ
เมื่อกี้ดอกกินตลาด
อย่าว่า
โทษเปลี่ยนเสือครับ
เออ บ่บ่เป็นหยัง
ซักอยู่ตอน
เบิ่งกูคือกันล่ะนี่
เอาไปซื้อปลาเปี้ยไปซื้อเสือผ้า
เออ
โตปะ เสือใส่เลย ซื้อเยอะหนารถเขา
บักฟิล์มมันฟังออกเด้ เออภาษาเขมร
มันเป็นแบบ มันเป็นอ่า วิสเกตต้นเจิ้น
เอาบ่
ทิปร้อยไหมทิปร้อย
ติดเลย
เออแค่ว่ากระเป๋าอยู่เลยหรอก กดโทรศัพท์ไปมาเดี๋ยวก็
บ่ติดหลุยบ่หลุยส์วิตตองเสีย
บอ
แล้วพี่จอดข้างรถอัน
นะ
โอ้สิหลับขี่รถมาให้ได้สิหลับ
อืม แม่น ว่านอนนี่มา ไปนี่สลบตายเลยนะ นอนแบบจังเลย
ลบยัง ตอนนี้ไปยี่สิบโลบอก
เนี่ยเดี๋ยวจะไปหาหม่องพักพี่เปาพี่เปาไปพักไสบัด
ยังก่อน
สิไปพักไส
ไปพักหลังงาน
แต่อันมีรีสอร์ทซุบ่
ฮะ
มีรีสอร์ทซุบ่อ่า
โอ้ยบนนอนที่สอนหรอนอนวันหรออยู่นอนที่สอนเอง นอนมาดีกว่า คือเสียใจ
พระธาตุพนม
ใช่ยอดคือใส่มาเลย เอามากอเสื้อให้ เอามาเร็ว
เอา เอา เอา
ๆไปไปนี่
อ่ะ
คือเสือมันใส่ดีกว่า
นี่ครับ
ไหวไปเนี่ย
ไปแล้ว
ก็ไม่ไหว
ไปจนแล้วแล้ว
เอาปลาแค่
พูนซุ่มอาจูกับขวัญ
ยากจะสุด
ไล่สดกำลังเฮือไล่สด
แค่ปลาเฮ้าไปไหวหรือเฮ้าสองคน เอาเบอร์ L ดีกว่า
พากันดันหอดลอยแล้วเรียบร้อยเลย
อย่าง
ดันคนเลยเบิ่งไล่สดให้ช่องอาจูหอดลอยเด้ พากันยางวนเลยบัดนี้
สีฟ้าสวยวะ
บักอันนี้ก็คือหน้าอยู่เด้อ
สีฟ้ามันอันนั้นเนาะ
ฮะ
ตื่น
เอาไผขับรถมาซั่นพี่เปาบ่
พี่คนเดียวสวยปะ สีฟ้าสวยปะ
คอยสิลูกคอยก็ลูกว่าไว้คอยว่าให้นอน
สีฟ้าสวยไหม
อันนี้มันสีเขียวมันบ่
อันคนที่นอนครับบ่เป็นก็ยังว่า
เออ
แต่มันสี
คนนอนครับบ่เป็น
อืม
คนขับเป็นบ่ได้นอน
เออบ่ได้นอน
มันได้ว่า
บ่พี่เปาใส่สีดำขึ้น
ถ้าเจ้าสองคนนี่ล่ะ
อืมบ่ ยากจะสุดแล้วสีเอาสีอันนี้สีสีน้ำเงินบ่
อืม
เป็นยังไงได้บ่
ที่ได้เซ็นน้องกัน
ก็ได้ว่าแต่เป็นสีเข้มๆนะ
อืมอยากใส่สีสว่างเนาะ
<coughs> เนี่ยมันจะแจ้งนะมันจะใส
บ่พี่เปา พี่เปาใส่สีเข้มขึ้น
เอาเบอร์นี้แหละเบอร์ L
มองผิวเปาใส่มันสิขำ
เอาเบอร์นี้มันดำเรามันพอมีตัว
โอ้บ่เกี่ยว
นี่ใส่มันแจ้ง
ไม่บ่ ไปได้
เพราะตอนนี้
<clears throat> มันหงอกแล้ว
แต่ว่าฟิล์มนี่ต้องใส่สีสว่าง
แจ้งนะ
สีหุ่ง
ว่าแม่นเนี่ยไรมันหงอกแล้วแล้วก็อันนี้มันกับเพื่อนเรา
ฮะ
สีหุ่ง
รอบเรา
สีสว่าง
ไปไหน L นี่อุตส่าห์แลนมาสื่อวันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องอยู่ที่ เดือนหนึ่งคือแล้วทั้ง
เขาท่า โอ้ย นี่มากเลย สุดยอดนะครับ
ว่าสิใช่ตอนนี้
นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
มันแบบมันเจอ
นี่ก็เลือกเสื้อก่อนครับเดี๋ยวจั่งสิเข้าไปไหว้
ส่วนนี้ ว่าเนี่ยบอลอะไรมันอะไร
นะครับ ไหว้พระธาตุ
เนี่ย
สำหรับชายกึมชายกึมก็สิเลือกโดนแหน่หน่อยครับเสื้อตัวเดียวเลือกประมาณสามชั่วโมง
บ่แม่นมันอันนี้มันบ่สะอาด นี่ไง บอว่ามาพอวี
พอวี
เขาสื่อเขาก็ต้องอ่านตัวมัน
อืมนั่นน่ะบอกว่ามันมาสิซื้อตัวนั้นไปใส่ ขึ้นฉากไหม
เสือผู้ไทยเสือลายผู้ไทยบอก
เออ แม่น นี่มันว่าสิเอาไปซื้อไปขึ้นฉากเอาบ่เอาไฟบ่ฟิล์ม
เลือกคืน
ยามได้ขึ้นฉากกุมารแหม ซื้อไว้เบิ่ง
ไหวนี่นี่
อืม
น้อยผู้ใหญ่ก็ด้วย
อืม ซื้อไว้เด้อยินบ่ล่ะ ยามขึ้นฉากกุมารน่ะ อันนี้ก็จักอิหยังอะตัวน้องเป็นสาวรุ่นเรามาแต่ไสนี่
ใครมาจากบ้าน
ใส่มาแต่หมู่บ้านพู้น
ไม่ได้เอาก็เอา
<laughs> อ่าครับผมสำหรับผมก็จะ พักผ่อนนะครับ กับกดรังสิมัน นี่ครับบรรยากาศเข้าไปทางเทศบาลตำบลพระธาตุพนมนะครับผม พาพี่น้องย่างเบิ่งก่อนจะเข้านะครับ นี่ นะฮะ ครับ สุดยอดครับบรรยากาศ รูปปั้นพญานาคนะครับ จำได้ผมก็นึกว่าแบบบ่แม่นวัดเดะครับแต่อาจจะเป็นธาตุที่แบบว่าเพิ่นตั้งซื่อซื่อเอาไปเอามา มาเบิ่งจริงๆแล้วโอ้โหวัดตั่วนี่ว่าซั้นดอก นะครับพ่อแม่พี่น้อง อลังการอีหลีครับ แต่ตอนผมมาตอนนั้นน่ะเพิ่นบ่ทันบู บูรณะปานนี้ประมาณสิบ สิบกว่าปีที่แล้วอะที่ผมมา ตอนช่วงผมอยู่ประถมอะ แบบว่าลงรถมาปึ๊บคนแล่นหุ้มเอาดอกไม้มายัดมือนะช่วงนั้น บ่รู้เรื่องหยังนะครับ เอาครับพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องฟลุ๊ค พงศธร ลำเพลิน Official ด้วยกันนะครับ สวัสดีครับผม